ค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะนี่ภาพภาพบรรยากาศของพี่ของน้องเรานะคะ ค่ะ ผู้ที่มาแต่เช้าก็พากันกลับแล้วนะคะผู้ที่มาช่วงบ่ายก็พากันลงมาใหม่ พี่น้องจ๋าสวัสดีสุผู้สุคนนะคะ บางพี่บางน้องเรานะคะพี่น้องคะ น่าเที่ยวมากมื้อนี้เป็น หลายกว่าเมื่อวานนะคะมื้อนี้ วันที่ สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะพี่น้องจ๋า ค่ะก็เอาภาพบรรยากาศ นักท่องเที่ยวเรามากมายมาสู่พี่สู่น้องเราเบิ่งเนาะพี่น้อง อืม ค่ะก็สิถ่ายให้เบิ่งนะคะเป็นทางลงน้ำตกเนาะ ผู้บ่เคยมา อืม นึ่งข้าว พ่อค้านึ่งข้าว ค่ะไข่ปอกก็น่ากินพี่น้องเอ้ย ค่ะภาพบรรยากาศ ที่ร้านขายเสื้อผ้าของน้องโฟกัสเรา อือ พี่น้องเราเล่นม่วนแล้วก็ขึ้นมากินข้าวกินน้ำกัน ผู้กลับผู้มาแต่เช้าก็ ทยอยกันกลับหลายเนาะพี่น้องค่ะ
เอาหยังคะ สี่สิบลูก
นี่ที่เพิ่นออกมา
ไปแก้ม
ต้องเว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งภาพบรรยากาศนะคะ พี่น้องเราหอบสาดหอบอาหารการกินมานะคะเล่นน้ำนั่งกินอยู่ในธรรมชาติพี่น้องจ๋านี่แหละ ธรรมชาติจัดสรร ตกห้วยจันทร์เป็นน้ำตกที่สวยงามนะคะมีที่นั่งกินนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะพี่น้องจ๋ามากมายเลยค่ะ พี่น้องใดบ่ทันได้มาก็เชิญเด้อค่ะเชิญมาเชิญมา